วันนี้เรามาทำน้ำยาปรับผ้านุ่มใช้เองนะคะ ซื้อมาจากสหกรณ์การเกษตรท่าม่วงจังหวัดกาญ มีหัวปรับ เนี่ยเราก็ทำตามวิธีเนี้ย เสร็จแล้วก็กวนเรามีเครื่องกวนไม่ต้องใช้มือ สะดวกสบาย กวนเสร็จแล้วก็พักไว้เดี๋ยวค่อยเติม น้ำยากันเสียน้ำหอม อุปกรณ์ก็หาซื้อใน Shopee อะค่ะ อันนี้ ได้หัวปั่นแบบเกลียวกับหัวปั่นแบบนี้นะคะ ไม่แพงค่ะ 300 กว่าบาทค่ะ ง่ายดี <laughs> หลังจากที่เรา พักน้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่เรากวนไว้แล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงมัน ก็กันเสีย อันนี้นะคะกันเสีย กันเสียลงไป แล้วก็ แล้วก็อันนี้น้ำหอม ใส่ลงไป กวนให้เข้ากัน กวนจนเข้ากันเสร็จแล้วแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะครึ่งชั่วโมง สีสวย สีชมพู ทำใช้เอง ทำได้เยอะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมน้ำครึ่งกิโลนะคะครึ่งลิตรอะ ผสมกับน้ำยาจับกลิ่น น้ำยาจับกลิ่นให้มันหอม ให้มันติดเสื้อผ้านะคะ อุ้ย แล้วก็กวนให้มันเข้ากัน นี่กวนน้ำยาจับกลิ่นกับน้ำครึ่งกิโล ให้มันเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็เทลงไปผสมในนี้นะคะ แล้วก็กวน แล้วเราก็เทลงไปในน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วเดี๋ยวเราก็กวนผสมกันอีกทีนึง นี่เลยค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มทำใช้เองนะคะ ได้ปริมาณเยอะแล้วก็ใช้ได้นาน แล้วก็ราคาถูก หมดนี้ทั้งหมด 12 ลิตร ราคาวัตถุดิบทั้งหมดก็น่าจะประมาณ 150 ซื้อจากสหกรณ์การเกษตรท่าม่วงค่ะ ที่สหกรณ์ทุกจังหวัดก็น่าจะมีนะคะ หรือที่ธนาคารธกสก็มีค่ะ ทำใช้เองประหยัดค่ะ กวนให้เข้ากันเสร็จเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ให้หมดฟองแล้วก็กรอกใส่ขวดนะคะ ประหยัดประหยัด ป้าชอบทำ สีสวยค่ะ หอมด้วย น้ำยาปรับผ้านุ่ม ให้ยายช่วยกรอกใส่ ป้าถ่ายวิดีโอ หอมไหม
หอม หอมเหมือนในถุง
ฮะ หอมเหมือนในถุงเลยเหรอ แสดงว่าน้ำหอมเขาให้มา กลิ่นดี กลิ่นเหมือนในถุงที่เราซื้อมาเลยฮะ ป้ากับยายช่วยกันทำทุกอย่าง
อันนี้คงหมด
น้ำยาปรับผ้านุ่มของเราได้กระปุกใหญ่ตั้ง 3 แกลลอน แล้วก็ขวดเป๊ปซี่ ขวดน้ำ ขวดเล็ก ใช้กันไปยาวๆ เลยจ้า